อย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะ ความเครียดถือเป็นกลไกตามธรรมชาติค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีการเตรียมพร้อมวางแผน เราจะสามารถรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนสำหรับรายการคนหลังข่าวของเราในวันนี้นะคะ เช่นเคยจะทิ้งท้ายกันในช่วงของคนส่งยิ้ม กับจุ๋มลุยเองพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลวันนี้เนี่ยจะพาเราลงพื้นที่ที่ชุมชนคลองเตยค่ะ ที่นี่นี่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากในขณะเดียวกัน ก็มีคนต้องกักตัวอยู่ในบ้านเป็นจำนวนมากนะคะ ปัญหาในนั้นมีหลายอย่างทีเดียวทั้งเรื่องของอาหารการกินและอื่นๆ พี่จุ๋มพร้อมกับผู้ใจบุญค่ะ ก็เลยลงพื้นที่แล้วก็นำเอาทานน้ำใจไปมอบให้ไปช่วยให้ ถือเป็นการส่งรอยยิ้ม ส่งความสุขให้กับคนในชุมชนคลองเตยได้อย่างดีทีเดียวภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะสุขใจขนาดไหน เราทิ้งท้ายกันไปด้วยเรื่องราวของพี่จุ๋มลุยเองเลยนะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่เวลาเดิม สิบห้านาฬิกา สวัสดีค่ะ
ไม่ท้อยังคงยิ้มสู้ฝ่าฟันวันคืน ที่เลวร้าย สักวันหนึ่งต้องดีกว่าเดิม งาน
คุณผู้ชมคะช่วงนี้สถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า กลุ่มจิตอาสาในหลายๆกลุ่มก็ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในหลายๆพื้นที่หลายๆชุมชนส่วนจะเป็นที่ไหนอย่างไรตามจุ๋มไปวันนี้นะคะ ณ ปัจจุบันสถานการณ์โควิดกำลังระบาดไปทั่วหลายพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างชุมชนร่วมใจสามัคคีเขตคลองเตย ที่คนในชุมชนต้องกักตัวบางคนตกงานในสถานการณ์โควิด ชีวิตต้องลำบากลำบน คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองต้องจับมือกับบริษัทเนเจอร์เฮิร์บลงพื้นที่ส่งยิ้มปั่นน้ำใจให้คนในชุมชน
คนละไม้คนละมือที่เรามีกำลังกำลังทรัพย์กำลังใจกำลังกายช่วยได้นะคะในพี่ในฐานะที่ประชาชนคนไทยหนึ่งคนนะคะ อะไรที่พี่พอช่วยได้พี่เต็มที่นะคะ ก็มาเห็นความยากลำบากของเขาเนาะชีวิตของเราที่ว่าเรายากลำบากยังไม่ได้เศษเสี้ยวของเขา
น้ำใจที่มากกว่าสิ่งอื่นใด ที่ทำให้คนส่งยิ้มและเนเจอร์เฮิร์บได้ลงพื้นที่มามอบน้ำใจในวันนี้ ถุงยังชีพที่จะช่วยพี่น้องชาวคลองเตยที่กำลังเดือดร้อนที่มาต่อแถวเข้าคิวด้วยความหวัง หนึ่งในนั้นมีครอบครัวของน้องอ้นที่นอนป่วยด้วยโรคมะเร็งไม่สามารถมาเข้าคิวได้ทางทีมงานจิตอาสาน้ำใจงามเลยลงเยี่ยมบ้านและมอบสิ่งของยังชีพให้กับครอบครัวน้องอ้น วันนี้หนูอยากบอกอะไรไหมลูก
เอ่อขอขอบคุณพี่แหม่มที่มามอบของเอ่อและขอบคุณช่อง ที เอ็น เอ็น ที่เป็นสื่อกลางช่วยให้ชีวิตหนูดีขึ้นค่ะ
คงได้ส่งยิ้มปันสุขให้ครอบครัวน้องอ้นและคนในชุมชนนี้ น้ำใจที่มากกว่าเงินตรามันยิ่งใหญ่เสมอ ความสุขที่คนในชุมชนได้รับสิ่งของและความสุขของผู้ให้ที่มากด้วยน้ำใจคนส่งยิ้มจะยังส่งยิ้มไปหลายชุมชนและจะทำหน้าที่เป็นผู้ให้เพราะผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี ครบเครื่องเรื่องปลาร้ากินปลาร้าต้องจ่าวิรัต
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ